คลิปนี้คือเริ่มจากแล้ว
นะครับที่ประกอบการตัดสินใจที่ทำให้ไปฉีดวัคซีนนะครับมีความก็คือส่วนตัวเป็นคนที่กลัวโรคโควิดนะครับแบบว่าเวลาเห็นคนที่เขาใส่ท่อเนี่ยก็รู้สึกกลัวแล้วก็ประการที่สองก็คืออยากให้มันเกิดภูมิคุ้มกันหมู่แล้วก็อาจจะมีโอกาสที่ได้ไปเรียนสดมากขึ้นครับการฉีดนะครับก็มีความตื่นเต้นมากเหมือนกันครับก็จะต้องพยายามระงับสติอารมณ์ตัวเองครับแล้วก็ไปนั่งคอยอยู่ที่จุดที่เขาเตรียมไว้ให้แต่ว่าก่อนที่จะฉีดก็มีการปวดฉี่แล้วก็อยากเข้าห้องน้ำครับก็เลยต้องวิ่งไปห้องน้ำแล้วก็ค่อยวิ่งกลับมาใหม่ก็ทำให้ก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นิดนึงครับแต่ก็ นั่งพักนานพอสมควรครับเพราะว่าเขาต้องรอเอาวัคซีนออกมาเพราะว่าวัคซีนจะต้องเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมครับก็เลยทำให้ ก็ แบบเจ้าๆกันไปครับแบบตอนที่จะฉีดนะครับเขาก็จะให้นั่งเป็นแถวแถวแถวครับแล้วก็จะเลื่อนๆขึ้นไปตามลำดับที่มานั่งไว้ครับแล้วก็จะเป็นโต๊ะคอมที่เขาใช้กรอกประวัติแล้วก็จะเดินเข้าไปยังจุดที่ฉีดนะครับพอฉีดเขาก็จะมีการถามนู่นถามนี่ด้วยครับเพื่อที่จะให้เราไม่กลัวจนเกินไปแล้วก็ใครที่เกร็งๆหรือว่าสั่นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีวิธีของเขาครับพอฉีดแล้วเขาก็จะไปให้นั่งพักคอยประมาณ20นาทีครับตอนแรกที่ฉีดเสร็จนะครับก็มีอาการหน่วงๆที่แขนเล็กน้อยครับพอไปนั่งประมาณ20นาทีก็เริ่มดีขึ้นครับแต่ว่าก็จะมีอาการคล้ายๆคลื่นไส้นิดๆแล้วก็มึนหัวนิดๆด้วยครับนะครับก็ได้มีการนอนพักผ่อนครับแล้วก็พอผ่านไประยะหนึ่งก็จะมีอาการหิวที่ค่อนข้างหิวมากพอสมควรครับ ก็เลยนอนตื่นมาแล้วก็กินนอนตื่นมาแล้วก็กินไปเรื่อยๆครับจนดีขึ้นประมาณ1 ทุ่มครับก็รู้สึกว่าก็กลับมาเป็นปกติแล้วครับคำแนะนำนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคิดว่าเป็นการนอนครับเพราะไม่มีใครสามารถที่จะนอน2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มได้ใช่ไหมครับดังนั้นคือเราควรที่จะนอน2 ทุ่ม3 ทุ่มหรือว่าไม่ดึกมากคือ4 ทุ่มอย่างเงี้ยครับมาติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับไม่ใช่ว่าเมื่อคืนตี 2แต่วันนี้มา2 ทุ่มอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่สามารถที่จะนอนหลับได้ครับก็เลยคิดว่าควรที่จะมีการทำให้ชินก่อนเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งครับก็จะได้ไม่มีปัญหาด้วยครับ